อย่าพลาดเด็ดขาด เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ ไม่ใช่เพียงแค่คำเล่าขานแต่คือคำทำนายอันศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกถ่ายทอดต่อมาจากหลวงปู่ศิลาพระเกจิผู้มีญาณทิพย์อันเกรียงไกรผู้ซึ่งคำพูดของท่านไม่เคยลอยหายไปกับสายลมแต่กลับกลายเป็นความจริงที่สั่นสะเทือนทั้งแผ่นดิน คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมบางครั้งชีวิตของคนเราจึงหันเหไป ในทิศทางที่ไม่อาจคาดคิด บางคนจากยากจนกลับพลิกฟื้นสู่ความมั่งคั่งบางคนจากรุ่งเรืองกลับต้องเผชิญความมืดมนสิ่งเหล่านี้คือฟ้าที่กำลังบอกเราหรือคือผลแห่งบุญและกรรมที่ตามมาทัน ปลายปีนี้หลวงปู่ศิลาได้เอ่ยปากทำนายว่าจะมีสิ่งลึกลับยิ่งใหญ่เกิดขึ้นพลังงานบางอย่างจะเคลื่อนไหวประหนึ่งว่าประตูแห่งชะตากำลังถูกเปิดออกผู้ที่มีบุญเก่าบุญใหม่หรือแม้แต่กรรมหนักก็จะได้ชำระและได้รับผลของสิ่งที่ตนเคยทำไว้ คุณพร้อมหรือยังที่จะยืนหยัดต่อหน้ากรรมที่ตามมาทัน หรือคุณพร้อมที่จะเปิดใจรับโชคลาภและวาสนาที่จะไหลเข้ามาดุจสายน้ำเสียงคำทำนายนี้จะพาคุณเข้าสู่ความจริงอันยิ่งใหญ่ทำให้ตระหนักว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญทุกอย่างล้วนถูกกำหนดไว้ด้วยพลังแห่งบุญและกรรม หลวงปู่ศิลาเคยทำนายไว้หลายครั้งและทุกครั้งก็เป็นจริงจนผู้คนทั้งแผ่นดินสั่นสะเทือนจึงอย่าได้คิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่าหรือคำเตือนธรรมดาแต่จงตั้งใจฟังด้วยหัวใจที่เปิดกว้างเพราะนี่อาจเป็นกุญแจที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณจากความทุกข์สู่ความสุขจากความมืดมนสู่แสงสว่างจากคนธรรมดาสู่ผู้มีบุญวาสนาอันยิ่งใหญ่เมื่อสิ่งลึกลับที่จะเกิดขึ้นปลายปีนี้มาถึงคุณจะเป็นหนึ่งในผู้ที่พร้อมรับมือหรือจะเป็นผู้ที่ปล่อยให้ชะตากรรมกลืนกินคำตอบอยู่ที่คุณเองแต่หลวงปู่ศิลาได้บอกไว้แล้วว่าทุกคนจะต้องเผชิญมันอย่างแน่นอน สิ่งที่คุณกำลังฟังอยู่นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่เพียงคำเล่าลือแต่มันคือเสียงแห่งโชคชะตาเสียงแห่งความจริงที่ถูกเก็บงำจากสายตาผู้คนและในวันนี้คุณได้รับรู้โดยตรงหลวงปู่ศิลาผู้มีญาณบารมีคำพูดของท่านเปี่ยมด้วยพลังเหนือโลกได้กล่าวชัดเจนว่าปลายปีนี้ไม่ใช่เพียงปลายปีธรรมดาแต่มันคือประตูแห่งกรรมที่จะถูกเปิดออก ลองย้อนคิดดูเถิดตลอดชีวิตที่ผ่านมาคุณได้ทำสิ่งใดไว้บ้างคุณสร้างบุญมากเพียงใดหรือเผลอทำบาปโดยไม่รู้ตัวทุกหยดน้ำที่ตักรดลงผืนดินทุกถ้อยคำที่เอ่ยออกมาทุกการกระทำแม้เพียงเล็กน้อยไม่มีสิ่งใดหายไปปลายปีนี้ฟ้าจะเปิดบัญชีแห่งชะตาใครทำดีจะได้เห็นผลใครทำชั่วจะไม่อาจหลีกหนีเงาแห่งกรรมเสียงของหลวงปู่ดังสะท้อนเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจท่านกล่าวว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งการชำระบุญจะส่งผลแรงกรรมจะไล่ทันเร็วผู้ใดไม่สร้างบุญไว้จะพบกับบทเรียนที่ไม่อาจลืมคุณสัมผัสได้หรือไม่ถึงความสั่นสะเทือนภายในใจความกลัวที่แผ่วเบาเริ่มก้องขึ้นเพราะจิตวิญญาณของคุณกำลังตอบสนองต่อพลังคำสอนนี้หลวงปู่ยังเล่าถึงสัญญาณที่กำลังจะปรากฏแผ่นดินจะส่งเสียงเตือนธรรมชาติจะสะท้อนความไม่สมดุลจะมีคนล้มคนเจ็บคนร่ำรวยฉับพลันและจะมีผู้ที่สูญเสียจนหมดสิ้นดุจฟ้าผ่าลงกลางใจโดยไม่ทันตั้งตัวคุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญสิ่งนี้คุณมั่นใจหรือว่าบุญที่คุณทำมาจะคุ้มครองได้ อย่าลืมว่าหลวงปู่ศิลาทำนายเสมอและทุกครั้งก็เป็นจริง ผู้ที่ศรัทธาจะรอดผู้ที่หัวเราะเยาะจะล้มนี่ไม่ใช่คำขู่แต่มันคือกฎแห่งจักรวาลและเมื่อเวลานั้นมาถึงผู้ที่เปิดใจและศรัทธาจะได้รับการปกป้องแต่ผู้ที่ปิดใจไม่ฟังไม่ศรัทธาจะถูกคลื่นพลังแห่งกรรมกวาดล้าง คุณจะเลือกเส้นทางใดจะปล่อยให้คำเตือนนี้ผ่านหูไปหรือจะจดจำไว้เป็นเข็มทิศแห่งชีวิต หลวงปู่ศิลาบอกไว้ว่าผู้ที่ได้ยินคำนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เพราะชะตากำหนดให้ได้ยินเพื่อให้เลือกว่าจะเปลี่ยนแปลงตนเองหรือปล่อยตนเองสู่หายนะ แล้วคุณล่ะจะเลือกแบบไหน ของโชคชะตาเรียกหาคุณอยู่คุณจะนิ่งเฉยได้จริงหรือ หรือคุณจะก้าวตามคำทำนายเพื่อรอดพ้นจากสิ่งลึกลับที่กำลังจะมาอย่าลืมว่าทุกคำที่คุณกำลังฟังอยู่นี้ไม่ใช่เพียงคำพูดของใครก็ได้แต่คือเสียงแห่งญาณบารมีที่สืบทอดมาจากหลวงปู่ศิลาพระเกจิผู้ไม่เคยผิดพลาดในการทำนายตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ทุกครั้งที่ท่านเปิดคำทำนายผู้คนต่างขนลุกเพราะมันเป็นจริงเสมอ และครั้งนี้ปลายปีนี้จะเป็นคำทำนายที่สั่นสะเทือนทั้งแผ่นดินคุณลองมองรอบตัวสิสิ่งที่เคยมั่นคงกำลังสั่นคลอนสิ่งที่คิดว่าจะอยู่ยั่งยืนกลับเริ่มพังทลายทีละน้อยนี่คือสัญญาณที่จักรวาลส่งมานี่คือเสียงเตือนที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ หลวงปู่ศิลาบอกไว้ว่าเมื่อปลายปีนี้มาถึงฟ้าจะเปิดบัญชีกรรมจะถูกสสางคนที่ซ่อนบาปจะไม่สามารถหลบหนีคนที่สร้างบุญไว้จะได้รับผลเกินคาดคุณเคยถามตัวเองหรือไม่ว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมาคุณได้ทำอะไรเพื่อเก็บเกี่ยวบุญบุญบารมีบ้าง หรือคุณใช้ชีวิตไปวันๆปล่อยให้ความโลภความโกรธความหลงพาให้ใจจมอยู่ในความมืด เพราะเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆคุณจะไม่มีโอกาสแก้ตัวกรรมจะวิ่งเข้าหาอย่างรวดเร็วบุญจะผลักดันคุณขึ้นสู่จุดสูงสุดทั้งหมดขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณสะสมมาและสิ่งลึกลับที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องเล็กๆแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงระดับแผ่นดินจะมีคนร่ำรวยฉับพลันจะมีคนล้มละลายโดยไม่ทันตั้งตัวจะมีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์และก็จะมีครอบครัวที่แตกสลาย ทุกอย่างจะเคลื่อนไปตามแรงแห่งบุญและกรรมคุณอยากอยู่ในฝั่งไหน คุณอยากเป็นผู้ที่รอดหรือเป็นผู้ที่พังคุณกล้าที่จะนิ่งเฉยโดยไม่ทำอะไรเลยหรือ หลวงปู่ศิลาย้ำไว้เสมอว่าผู้ที่มีหูได้ฟังคือผู้ที่ถูกเลือกแล้วคุณไม่ได้เจอถ้อยคำเหล่านี้เพราะความบังเอิญแต่เพราะชะตากำหนดให้คุณต้องได้ยินคำเตือนเพื่อเปลี่ยนชีวิตก่อนที่มันจะสายเกินไปคุณรู้สึกหรือไม่ว่าหัวใจของคุณเต้นแรงขึ้น ความเงียบในใจถูกแทนที่ด้วยเสียงกระซิบนั่นคือเสียงแห่งวิญญาณของคุณเองที่กำลังตอบสนองต่อความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในปลายปีนี้ไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ธรรมชาติแต่มันคือการเปิดประตูกรรมคือการปลดปล่อยพลังงานที่สั่งสมทั้งพลังดีและพลังร้ายจะประจันหน้ากันบนเส้นทางแห่งชะตาคุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญกับคลื่นพลังนั้น บางคนจะได้รับโชคก้อนใหญ่เหมือนฟ้าประทานพรเงินทองจะหลั่งไหลงานการจะเปิดกว้างเหมือนประตูทองคำเพราะบุญที่เขาสร้างไว้กำลังส่งผลแต่ในขณะเดียวกันบางคนจะถูกเงามืดของกรรมกลืนกินทรัพย์สินที่มีจะสูญสิ้นมิตรแท้จะกลายเป็นศัตรูสุขภาพจะทรุดโทรมโดยไม่คาดคิดทั้งหมดนี้คือผลแห่งการกระทำที่ไม่อาจปฏิเสธได้เลย คุณกลัวหรือไม่ที่ได้ยินสิ่งเหล่านี้ ความกลัวนั้นไม่ใช่เรื่องผิด เพราะมันคือสัญญาณเตือน ให้คุณลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปและนี่คือสิ่งที่หลวงปู่ศิลาต้องการให้คุณรู้ว่าทุกคนยังมีโอกาสทุกคนยังสามารถสร้างบุญเพื่อคุ้มกันตัวเองแม้เพียงการคิดดีพูดดีทำดีก็สามารถเป็นเกราะป้องกันชะตาได้ คุณเชื่อหรือยัง คุณศรัทธาหรือยัง เพราะคำทำนายนี้จะไม่รอคุณเวลาเดินไปอย่างรวดเร็วและเมื่อถึงปลายปีสิ่งลึกลับที่จะเกิดขึ้นจะเปลี่ยนชีวิตผู้คนไปตลอดกาลคุณอยากเป็นผู้ที่รอดพ้นหรือผู้ที่ถูกซัดสาดจนพังทลาย จงตอบคำถามนี้ในใจของคุณเองเพราะไม่มีใครตอบแทนได้ไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากบุญที่คุณสร้างและศรัทธาที่คุณมี คุณที่กำลังนั่งฟังอยู่อาจมีความกลัวอาจมีความหวั่นไหวเมื่อได้ยินคำทำนายอันหนักหน่วงที่หลวงปู่ศิลาได้กล่าวไว้แต่จงจำให้ดีความกลัวไม่ใช่จุดจบความกลัวไม่ใช่พันธนาการแท้จริงแล้วความกลัวคือสัญญาณเตือนที่จักรวาลและกฎแห่งกรรมมอบให้เพื่อให้เราได้ตื่น และมีโอกาสแก้ไข หลวงปู่ศิลาไม่เคยปรารถนาให้ใครจมอยู่กับความหวาดหวั่น ท่านไม่เคยต้องการให้ใครสิ้นหวังแต่ทุกคำเตือนของท่านเปรียบเสมือนแสงไฟนำทางบอกให้เรารู้ว่ายังมีหนทางยังมีทางออกยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเคราะห์กรรมให้กลายเป็นบุญบารมี แล้วคำถามคือเราจะทำอย่างไรจึงจะหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมที่กำลังคืบคลานเข้ามา เราจะทำอย่างไรจึงจะไม่ถูกซัดสาดโดยพายุแห่งเวรกรรม คำตอบนั้นง่ายแต่ก็ลึกซึ้งมันไม่ใช่เวทมนต์ไม่ใช่เพียงการอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่คือการลงมือปฏิบัติการสร้างเหตุที่ถูกต้องเพื่อให้เกิดผลที่ถูกต้อง อันดับแรกคือการสร้างบุญกุศลอย่าประมาทว่าบุญเล็กน้อยไม่สำคัญแม้เพียงใส่บาตรข้าวคำหนึ่งน้ำหนึ่งหยดแม้เพียงการช่วยเหลือผู้ยากไร้ยื่นมือให้กับผู้ลำบากก็สามารถเปลี่ยนพลังงานรอบตัวได้เพราะทุกบุญที่ทำเปรียบเสมือนเกราะป้องกันภัยและเมื่อถึงเวลาที่เคราะห์กรรมเข้ามากระแทกบุญนี้แหละจะรับแรงแทนเราลดทอนความรุนแรงเปลี่ยนหนัก ให้เป็นเบาเปลี่ยนเบาให้หายไป อันดับต่อมาคือการรักษาศีลคุณอาจสงสัยว่าทำไมศีลจึงสำคัญ เพราะศีลคือเส้นทางที่ปกป้องใจศีลคือเกราะที่ทำให้เราหลุดพ้นจากการสร้างเหตุร้ายซ้ำเติม ตนเองลองคิดดูหากเราฆ่าสัตว์เราจะได้เวรหากเราลักทรัพย์เราจะได้กรรมหากเราพูดโกหกเราจะได้ผลร้ายที่ย้อนกลับมาแต่ถ้าเรารักษาศีลใจเราจะไม่ต้องหนีเวรหนีกรรมใจจะตั้งมั่นสว่างและมีกำลังคุ้มกันไม่ให้เคราะห์กรรมลากเราไปสู่ความมืด อีกหนึ่งหนทางคือการเจริญภาวนาทำสมาธิคุณเคยรู้สึกไหมว่าใจที่วุ่นวายเหมือนทะเลที่มีคลื่นซัดไม่หยุดเมื่อใจไม่หยุดเคราะห์เล็กน้อยก็กลายเป็นเคราะห์ใหญ่แต่เมื่อใจสงบเหมือนทะเลไร้คลื่นแม้ จะมีพายุเคราะห์กรรมพัดผ่านมาเราก็ยังคงเห็นความจริงได้อย่างชัดเจนและหาทางรอดได้สมาธิคือแสงไฟในความมืดสมาธิคือกำแพงที่เคราะห์กรรมไม่อาจเจาะทะลุเข้ามาได้ง่ายๆเพราะเมื่อใจสงบเราจะไม่ตัดสินผิดพลาดไม่ทำร้ายตนเองด้วยความคิดลบไม่ซ้ำเติมตัวเองด้วยการกระทำที่ผิดซ้ำไปซ้ำมานี่คือหนทางที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่าผู้ใดมีสมาธิผู้นั้นย่อมมีเกราะคุ้มกันภัย แต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่สำคัญที่สุดคือใจที่ศรัทธาใจที่มั่นคงและใจที่พร้อมก้าวไปในเส้นทางแห่งบุญหลวงปู่ศิลามักสอนเสมอว่าผู้ใดมีศรัทธาผู้ใดมีความเพียรแม้เคราะห์หนักก็ไม่อาจกลืนกินได้ ดังนั้นหากคุณอยากรอดพ้นคุณต้องไม่เพียงแค่ฟังแต่ต้องเชื่อไม่เพียงแค่เชื่อแต่ต้องลงมือทำไม่เพียงแค่ทำแต่ต้องทำอย่างต่อเนื่องอย่ารอให้ถึงวันเคราะห์แล้วจึงเริ่มอย่ารอให้ชีวิตพังแล้วจึงคิดแก้ไขเพราะทุกลมหายใจคือโอกาสในการสร้างทางรอดทุกเช้าที่ลืมตาตื่นคือประตูแห่งบุญที่เปิดออกให้คุณเลือกเดินหากคุณละเลยในวันนี้พรุ่งนี้อาจไม่เหลือโอกาสให้แก้ไข การหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมไม่ใช่เพียงแค่การขอพรแต่คือการสร้างเหตุใหม่ เพื่อเปลี่ยนเส้นทางของผลลัพธ์ที่จะมาถึงคุณต้องถามตัวเองว่าวันนี้คุณได้ทำความดีแล้วหรือยังคุณได้มอบรอยยิ้มให้ใครแล้วหรือยังคุณได้ให้อภัยใครแล้วหรือยัง คุณได้หยุดสร้างกรรมใหม่แล้วหรือยังหากคำตอบคือยังจงเริ่มต้นเสียแต่บัดนี้การให้อภัยคือการตัดวงจรแห่งกรรมเพราะทุกความโกรธคือไฟที่เผาใจเราเองทุกความพยาบาทคือเชื้อเพลิงที่เคราะห์กรรมใช้เผาชีวิตแต่เมื่อเรายอมปล่อยวางยอมให้อภัยไฟนั้นก็จะดับเชื้อเพลิงนั้นก็จะหมดไปและเส้นทางแห่งความสงบจะปรากฏขึ้นทันที คุณเห็นแล้วหรือไม่ว่าทางออกอยู่ตรงหน้าไม่จำเป็นต้องวิ่งหนีไม่ต้องหวาดกลัวแต่ต้องหันกลับไปหาธรรมะกลับไปหาความดีกลับไปหาการกระทำ ที่บริสุทธิ์เมื่อคุณทำเช่นนี้อย่างต่อเนื่องเคราะห์กรรมที่ถูกทำนายว่าจะมาถึงจะเปลี่ยนเป็นโอกาสกรรมจะกลายเป็นบทเรียนและบทเรียนจะกลายเป็นบันได บันไดนี้เองจะพาคุณก้าวสู่ความสูงที่คุณไม่เคยแม้แต่จะคิดฝันหลวงปู่ศิลาไม่เคยทำนายเพื่อทำให้คนสิ้นหวังแต่เพื่อปลุกคนให้ลุกขึ้นเพื่อบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์รอดพ้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนอนาคตของตนเองด้วยการสร้างบุญสร้างศรัทธาและเดินตามทางแห่งธรรม แล้วคุณหลักพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พร้อมหรือยังที่จะเริ่มสร้างบุญตั้งแต่วันนี้ พร้อมหรือยังที่จะทำให้เคราะห์กลายเป็นศูนย์อย่าปล่อยให้คำทำนายนี้ผ่านไปโดยไร้ค่าจงใช้มันเป็นแรงผลักดันให้คุณก้าวออกจากความมืดสู่แสงสว่างแห่งบุญและธรรม เพราะหนทางรอดพ้นไม่ได้อยู่ที่ใครไม่ได้อยู่ที่โชคชะตาแต่มันอยู่ที่ตัวคุณเองและหากคุณศรัทธาหากคุณเพียรพยายามปลายปีนี้ที่ใครๆกลัวว่าเคราะห์จะมาอาจกลับกลายเป็นปลายปีที่ชีวิตคุณก้าวสู่ความรุ่งเรืองที่สุดเพราะบุญและธรรมจะกลายเป็นเกราะคุ้มครองให้คุณพ้นจากเคราะห์ทั้งปวง สิ่งสำคัญที่ได้เรียนรู้จากเนื้อหานี้คือการเข้าใจว่าเคราะห์กรรมไม่ใช่สิ่งที่น่าหวาดกลัวหากเรามีสมาธิศรัทธาและความเพียรสมาธิเสมือนเกราะคุ้มภัยที่ทำให้ใจมั่นคงไม่หวั่นไหวต่อทุกข์และอุปสรรคศรัทธาเป็นพลังผลักดันให้เราไม่ยอมแพ้ต่อเคราะห์กรรมและความเพียรคือเส้นทางสู่ความสำเร็จการให้อภัยคือการตัดวงจรแห่งเวรกรรมเมื่อเราปล่อยวางไม่ถือโทษไม่เก็บความโกรธในใจความสงบจะปรากฏและเคราะห์กรรมจะค่อยๆคลี่คลายไป บทเรียนนี้สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงเพียงเราเริ่มต้นจากการสังเกตตนเองถามตัวเองเสมอว่าวันนี้เราได้ทำความดีหรือยัง เราได้ยิ้มให้ใครหรือให้อภัยใครแล้วหรือยังเราหยุดสร้างกรรมใหม่หรือยังทุกวันคือโอกาสใหม่ในการเปลี่ยนชีวิตจากความทุกข์สู่ความสุขจากความมืดมนสู่แสงสว่างของธรรมะ ดังนั้นอย่าปล่อยให้ชีวิตผ่านไปอย่างสูญเปล่า จงใช้ทุกลมหายใจเพื่อสร้างบุญ สร้างศรัทธาและก้าวเดินตามหนทางแห่งธรรม เพราะอนาคตที่ดีไม่ได้เกิดจากโชคชะตาแต่เกิดจากการกระทำของเราเอง อย่าลืมกดถูกใจ แสดงความคิดเห็นแชร์และติดตามบทความเพื่อเป็นกำลังใจ และร่วมกันเผยแพร่ธรรมะให้กว้างไกลครับ